ในที่สุดก็ได้มาใส่ชุดปฏิบัติการ วันนี้ใส่ได้อยู่แต่ว่า คงจะกินอะไรเยอะไม่ได้นะครับ โอ้ my god เดี๋ยวถึงโรงเรียนก่อน เราแวะเติมพลังนิดนึงเพราะว่าเบาหวานจะขึ้น เจอกัน มาดาม สวัสดีสนามเต้าหู้ ทานข้าวโอ้โหก็ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยก่อน Before we go to school ก็จ้ากันแล้วก็เตรียมตัวไปกันเลย เอาคนหนึ่งก็ล้างตรงนี้คนหนึ่งก็ไปล้างตรงนู้นแล้วก็มาล้างที่เดิม ไอ้เตอร์ระวังมันเปียก ล้างมือเท้าไปอีก อ่ะ โอเคไปล้างมือถู ล้างมือถูเสร็จแล้วไป หาหน้าห้องเลย เดี๋ยว เอาธรรมชาติก่อน
แล้วทีนี้ นะครับ อีกหนึ่งเรื่อง ขออนุญาตฝาก
เห็นหมดแล้ว พี่ มานี่
การสอบ NT RT O-NET ที่จะมาถึงนี้1 ชั่วโมง เธอต้องไปผอ.กำหนดตารางมาให้แล้ว ทุกเช้า1 ชั่วโมงต้องไปนั่งเรียนภาษาไทยกับผอ.ไม่มีข้อแม้ครับ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น VIP เลยนะปออื่นไม่ได้นะบอกไว้ก่อน นะครับและ NT ป.3 นะครับก็ อยู่กับครูพร ดีไม่ดีเควิน นะ
ได้แค่ภาพต้องตัดเสียง
NT ป.3 นะครับ จะสอบวัดความสามารถด้านการคำนวณ แต่ป.2 ป.3 ก็ต้องสอบอ่านเขียนด้วย RT เป็นของเขต นะครับ ช่วงนี้หลังจากฤดูนี้เป็นการสอบอย่างเดียวนะครับ และป.2 กับป.5 ต้องสอบวัดความรู้ของเขตด้วย อย่าคิดว่าท่านจะรอดไปไหน นะครับป.6 รูปให้ไปถ่ายมาโอเคแล้ว นะครับใครถ่ายแล้วก็รีบมายื่นให้ครูนะครับ ตอนจบจะได้ไม่มีปัญหา มีใครคิดว่าตัวเองจะไม่จบไหมกิจกรรมงานวันเด็ก นะครับ ที่จะมาถึงนี้ ในวันเสาร์ที่ เท่าไหร่ วันเสาร์ที่ 13 มกราคมนะครับ ที่อบต.เขือน้ำเหมือนปีที่แล้วเราต้องเขาขอการแสดงเรามา1ชุด นะคณะครูเลยตกลงกันว่าจัดหมอลำซิ่งไป1คณะ วันเด็กปีนี้ คำขวัญวันเด็กจำได้หรือยัง โอ้ยครูก็จำไม่ได้นะครับนี่มาเปิดอ่านอยู่เนี่ยอ้าวพูดตามนะครับพูดตาม มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ไม่รู้ว่าคำขวัญวันเด็กหรือคาถาชินบัญชรนั้นยาวจัดเลย นะครับเอาไว้ตอบคำถามวันเด็กจะได้กินขนมเยอะๆฟันจะได้ผุแล้วก็ไปหาหมอต่อ
อะไรเบสทำไมทำท่าอย่างนั้น
นะครับใครอยากไปร่วมงานวันเด็กให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปเองส่วนใครที่จะไปทำการแสดงเดี๋ยวคุณครูจะพาไป ไปยังมันไหนกินบัวชี บัวชีก็ไม่ชี ทีนี้ รอบๆบริเวณโรงเรียนนักเรียนเห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น คือต้นที่เราตัดออกนั้นนะครับก็คือต้น ตีนเป็ดแต่ชื่อ ทางการมันเพราะมากเลยนะต้นพญาสัตบรรณ แต่กลิ่นมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ เนื่องจากว่ามันพัดลมมันพัดจากโรงเรียนเข้าไปในหมู่บ้าน นะครับ แล้วมันสร้างความหอมระรื่นชื่นใจให้กับคนในหมู่บ้านเหลือเกิน นะแต่คนอยู่ใกล้ไม่กินหรอก นะแต่คนที่อยู่ไกลๆมันได้กินจะตายเอานะครับ ก็เลยจำเป็นต้องตัด มันลงนะครับนี่ยังเหลือต้นนี้ตัวต้นใหญ่ๆเนี่ย ส่วนต้นนู้น ขอแสดงความยินดีกับเด็กบริเวณฝั่งนู้นด้วย ต้นหูกระจงเรียบร้อยโรงเรียนบ้านนาสี แต่ใบมันก็หล่นจัดจริงๆแล้วไอ้ต้นนั้นน่ะ โอ้โหเป็นปัญหามากเลยกวาดไม่ไป เนี่ยไอ้ใบต้นนี้ ต้นเนี้ยต้นสำสาเนี่ยเธอรู้ไหมว่าชื่อจริงๆมันคืออะไร จามจุรี นี่มันซ้ำซาอย่างนี้เลย ไอ้ต้นเนี้ยเห็นไหมครับ เทอมที่แล้วเนี่ยครูได้ไปนู่นเนี่ยวิ่งไปอบต.เขือน้ำให้เขาเอารถน้ำมาฉีดออก เขาถามครูว่าเอารถน้ำไปทำไมเหรอครับครู บอกว่าเด็กกวาดใบไม้ไม่ไปเลยช่วยไปล้างถนนกับล้างไอ้สนามให้หน่อย ดีนะมีเส้นสายอยู่ในอบต.เลยได้รถน้ำมา เขาบริษัทเขาก็ยีเสืออีกเลยเป็นภาระด้วยอีก นะครับ เนี่ยไอ้ต้นพวกเนี้ยครูก็อยากเอาออกเลยไอ้ต้นปาล์มเนี่ย รถไถผู้ใดมีใครบ้านใครมีรถไถ มีความอนุเคราะห์ผมก็ต่ำบอกแค่นี้ ไม่มีประโยชน์นะครับตัดขายก็ไม่ได้เพราะ10 บาทแบบ แบกเมื่อยซื้อ หู เดี๋ยวรถไถมาบ่ ได้ยินเสียงหัวไหม แล้วเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากนะครับห้องน้ำ นะครับการใช้ห้องน้ำ ใครที่ไปใช้ฝั่งทางนู้นนะครับ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่า เราจะหาเงินจากไหนดีมาเปลี่ยนประตูให้ท่านใหม่ เปลี่ยนโถส้วมจากแบบนั่งยองให้มันกลายไปเป็นชักโครก เพื่อ ยุคนี้มันยุคไหนแล้วนะครับหมดยุคที่จะมานั่งเจ๊แปะแล้วนะครับ ส้วมแบบนั้นนี่ควรเปลี่ยน ครูนี่เป็นบ้านครูนี่ขุดถอนทิ้งหมดแล้ว นั่งไม่ได้นะครับ ติดพุงนะครับ นะ มันเป็นความลำบากของคนตัวใหญ่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาทางเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใครที่ไปใช้ หนึ่งปวดขี้ เข้าไปในห้องน้ำดูหน่อยว่ามันมีขันไหม มันมีขันมีน้ำไหมไม่มีก็ยุ่มขี่ไปก่อน ยุ่มดากไปก่อน อย่าเพิ่งขี้ออก ไปดูก่อนว่ามันมีขันไหมมีขันเสร็จดูด้วยว่ามันมีน้ำไหม นะ บ่มีกับเปิดเบิ่งก่อนว่ามันมีบ่ถ้าบ่มีก็ยุ่มไปก่อน ปวดไปได้ก็ได้ ปวดไม่ไหวจริงๆ ปุ่นคางกำแพงปุ่น อนุญาตโดดออกไปขี่คางแพงน้ำ
Nope.
แบบไหนไป นะครับ เห็นได้ยินว่าเอาสเกลลูกเจี๊ยบไป10 คนพอดีเขาให้10 คนนะครับ เอาลูกเจี๊ยบไป นะ ส่วนไก่อูกก็อยู่บ้านเลย เอาไก่อูกว่า8 นาทีมีเวลาพอ ทั้งหมดลุก ป.6 ซ้ายไปเปิดรถคูเอาเครื่องปริ้นเอาคอมพิวเตอร์เอาทุกอย่าง ยกเว้นขยะที่อยู่ในรถคูขึ้นไป เอาปรินเตอร์เอากระเป๋าเอากระสอบขึ้นไป เอาไปครับแยกย้ายเข้าชั้นเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นาสีมีข่าว Breaking News ณโรงเรียนบ้านนาสีสพปอุดรธานี เขต 4
ประจำปี
ประจำวันที่
ประจำวันที่ 8 มกราคม 2567
67 ค่ะ
67 ค่ะ
กับผมเด็กชายพิรพลพาชัย ชั้นป.5 ครับ
ดิฉัน เด็กหญิงออนชนกศิลา ประถม ชั้นป.4 ค่ะ
นักเรียนชั้นป.4 ค่ะ
นักเรียนชั้นป.4 ใช่ครู
กับเบิ้งไปเอาไหม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนมี
นาสี
เอาไหมผิดแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นาสีมีข่าว Breaking News โรงเรียนบ้านนาสีสพปอุดรธานีเขต 4ครับ
ประจำวันที่ 8 มกราคม 2568 ค่ะ
68มาตรใส่ ผู้สาวจะได้แล้ว เธอคิดดูการเป็นนักข่าวไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ นาสีมีข่าว Breaking News โรงเรียนบ้านนาสีสพปอุดรธานีเขต 4ครับ
ประ ประจำวันที่ 8 มกราคม 2567
ประจำปีอะไรล่ะ
ประจำเดือน
ประจำวันประจ
เอาใหม่เลย
โอ้คนกี่ก็เห็นพวกหัว
ำวันที่ 8 มกราคม 2567 เอาแตน
เมืองไหนเด้อเมือง
พูดให้มันติดปากก่อน
ประจำวันที่ 8 มกราคม 2567 ค่ะ
แล้วก็แนะนำชื่อแค่นี้เอามา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นาสีมีข่าว Breaking News โรงเรียนบ้านนาสีสพป.อุดรธานีเขต 4 ครับ
ประจำวันที่ 8 มกราคม 2567 ค่ะ
กับผมเด็กชายพิรพลพาชัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงอรชนกศิลา นักเรียนชั้นป.4 ค่ะ ป่าไม้เมื่อถูกเผาหรือผางไปแล้ว จะทำให้พื้นดินขาด
เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2567 เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2567 โรงเรียนบ้านนาสีนำโดยนางทิติมาพรสมบัติบูรณ์เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2567 โรงเรียนบ้านนาสีนำโดยนางทิติมาพรสมบัติบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าประชุมใหญ่สามัญกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์ประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2567 โรงเรียนบ้านนาสีนำโดยนางทิติมาพรสมบัติบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าประชุมใหญ่สามัญกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์ประจำปี 2566 เพื่อรับฟังนโยบายจุดเน้นของสพป.อุดรธานีเขต 4 จากนายปัจจพล ปั
ปัญจพลแสงคำไพ
ญจพล
แสงคำไพ พูดให้ติดปาก
ปัญจพล
ปัน
ปัญจพลแสงคำไฟ
ไพ
ปัญจพล
ปัญจพลแสงคำไพ
ปัญจพลแสงคำไพรับฟังนโยบายจุดเน้นของสพป.อุดรธานีเขต 4 จากนายปัญจพลแสงคำไพผอ.สพป.อุดรธานีเขต 4 พร้อมทั้งรับฟังแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์ณหอประชุมเมตตาธรรมสพป.อุดรธานีเขต 4
เรียนดีมีความสุข เรียนดีมีความสุขจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน วันนี้นาสีมีข่าว
Breaking News
ขอ วันนี้นาสีมีข่าว
Breaking News
จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้
ขอขอบคุณค่ะ
นั่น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 
อะไร
ครับ
ต้องอย่างนี้ด้วย
ห้องน้ำ
เฮ้ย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 
เอา
เอา เออพอดีแล้ว
หน้าอาคาร
หน้าอาคารลบหน้าอาคารออกนะครับเดี๋ยว เลิศเนาะ จะบอก
นี่แหละเขาเรียกว่าใช้ดิจิทัลให้เป็นประโยชน์
เอาต่อครับเอา
เอา
ตามมาอยู่บ่
ผู้สูงอายุค่ะ
สนาม
ห้องน้ำหน้าประตูสุดหน้าประตู งานเขาแล้ว หามองได้ได้มองนั่นหามองได้ได้มองนั่นเลย
หน้าประตูอันโน้นเนาะ
เดี๋ยวจะได้คุยต่อได้ไหม
ไปเจอกัน
เจ้าไป มองเจ้าละนานของหน้ามันนะคอยเบิ่งเหรอ
สนามบอลสนามบอล
หลังอาคารหลังอาคาร
สนามบอล
อะไร
สนาม
ไม่สิเป็นของกู
สนามบอลแล้วก็รั้วด้วยนะ
ได้ครับได้
รู้ไปข้างหลัง รู้จองข้างหลัง
ถ้านิ่มได้เนี่ยแหละ
รู้แล้วล่ะ
เชิญครับเชิญ
เอาไว้ให้จอยกันนะ โอ้โอ้ของน้ำเป็นของกูเท่ๆเลยเก็บ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ขาสวง
นั่นแม่นี่
ห้องน้ำเหรอ
ได้ครับเริ่มมาดีเลย
เดี๋ยวพอไปช่วยห้องน้ำ
ที่บิลลี่อยู่เลย
เอานิ่ม
นิ่ม ถนนสองถนนสอง
ข้างหลัง
เป็นนู่นเลยสนามแนวนอน
ได้ด่าเจ้า
เอาเปียโนเต้นนู้นโอเค
เอาให้สปินหน่อยสิเป็นโนยังไม่เห็นสปินเลย
เอาไปอาคารสถานที่ รับคำสั่งด้วย
ไปบ่
ตามชื่อว่า
แต่ละปี
ยังไม่หมด